ยายน้อยสิพามาทำเมนูกล้วยฉาบอาหารกินเล่นค่ะมื้อนี้จ้า ค่ะสิมาเฮ็ดกล้วยฉาบกินกันเนาะค่ะมื้อนี้เนาะจ้า เดี๋ยวยายน้อยสิเอากล้วยไปปอกก่อนเด้อจ้าเด้อ มาจ้าสิพาปอกกล้วยค่ะ ปอกกล้วยเนาะจ้ะเนี่ย ใส่มีดนี่ปอกแล้วมัน ปอกยากเนาะยายน้อยว่า เอาแบบนี้มันคือจั่งสิง่ายกว่าเนาะ ปอกไปจั่งซี้เลยจ้ะ กล้องหน้าเป็นหยังบุนี่ มัว มองบ่ค่อยเห็นเนาะค่ะ นี่จ้ะ งัดออกไปเรื่อยๆแบบนี้ค่ะ ปอกเสร็จแล้วก็ไปแช่น้ำเกลือไว้เลยค่ะ เพราะว่า กล้วยเนี่ยคันวางไว้มันจะดำ นี่ค่ะ งามกว่าเราปอก มีด ยายน้อยสิปอกมีด อันนี้ให้เบิ่งจ้ะ มันบ่ค่อยสวยเนาะค่ะยายน้อยว่า เปลือกบ่หมดด้วย เปลือกบ่สะอาดค่ะ มาเก็บมาเล็มอีก ระวังมือยากพร้อมค่ะ เพราะว่ากล้วยหน่วยมันน้อย หน่วยมันน้อยนะจ้ะ บ่งามจ้ะ เอาแบบ บ้านเฮาดีกว่าเนาะจ้ะ แบบนี้จะดีกว่านี่ค่ะ พาไปจั่งซี้เลยจ้ะ งัดขึ้น งัดไปเรื่อยๆเนาะค่ะ ง่ายกว่าค่ะช้าจักหน่อย นี่ค่ะ นี่ค่ะมันงามกว่าสิเดะค่ะ สิมาเฮ็ดกล้วยฉาบเนาะค่ะมื้อนี้ นี่ จ้ะ มาค่ะ ยายน้อยสิพามาสไลด์กล้วยค่ะ จ้ะ นี่ค่ะ สไลด์มันบางๆจ้ะ ใส่มีดนี่แหละค่ะ ค่ะ ค่ะมีดติดเราก็แกว่งน้ำออกเนาะจ้ะ ค่ะ สไลด์มันเป็นแผ่นแบบนี้จ้ะ บางๆจั่งซี้ค่ะ แผ่นหนามันทอดบ่กรอบเนาะค่ะ อันใดมันพอดีก็ทิ้งมันไปโลดค่ะ น้อยลงมันก็สิเฮ็ดยากค่ะ นี่จ้ะ นี่ค่ะ จ้ะ แบบนี้ค่ะ สไลด์กล้วยจนหมดที่เฮาสิเฮ็ดนั่นจ้ะเนาะ นี่ค่ะ กล้วยที่ยายน้อยสไลด์เนาะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะ เดี๋ยวยายน้อยสิพาไปทอดเด้อจ้ะ น้ำมันร้อนแล้วเนาะ ยายน้อยก็สิพามาทอดกล้วยเด้อจ้ะ ค่ะ กล้วยใส่ลงไปเลยจ้ะ ระวังน้ำมันเด้อจ้ะ กระเด็น นี่ค่ะ ใส่ไปเลยค่ะ มาใส่ไม้เขี่ยๆ จักหน่อยนะคะ ให้แตกออกจากกันนะจ๊ะ อย่าให้เขาเกาะกันเนาะค่ะ นี่ค่ะ ก็ปล่อยไว้สักพักหนึ่งแล้วก็พยายามมาคนเรื่อยๆ นะจ๊ะ คนแบบนี้ค่ะ แล้วก็ปล่อยทิ้งไว้สักพักหนึ่งแล้วก็มาคนแบบนี้นะคะ เพราะว่าเราบ่อยากให้กล้วยมันติดกันนะจ๊ะ จ้า หลังจากนั้นกล้วยมันก็เหลืองได้ที่แล้วเนาะจ้ะ เราก็มาตักออกไปสะเด็ดน้ำไว้เนาะค่ะ สะเด็ดน้ำมันเนาะจ้ะ ตักออกเลยค่ะ จ้ะ ตักให้หมด ยายน้อยก็ขออนุญาตวางกล้องก่อนเด้อจ้ะ เพราะว่าทำคนเดียวเนาะ ถือกล้อง เดี๋ยวกล้วยมันสิไหม้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็มาสะเด็ดน้ำมันไว้เนาะจ้ะเนาะ นี่ค่ะ จ้ะ กล้วยฉาบที่เราทอดก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะ เดี๋ยวเราสิไปเฮ็ดน้ำเชื่อม จะได้เอากล้วยฉาบลงไปคลุกเนาะค่ะ จ้าเอาน้ำใส่กระทะตั้งไฟ ให้น้ำเดือดเนาะจ้ะ เราก็ใส่น้ำตาลลงไปค่ะ ใส่ไปเลยจ้ะ แล้วก็ตามด้วยเกลือจักหน่อยหนึ่งเนาะค่ะ ใส่เกลือไปจักนิดนึงจ้ะ เกลือลงไป ก็ปล่อยให้ น้ำในกระทะเดือดเคี่ยวน้ำตาลนะจ๊ะ นี่จ้า หลังจากเคี่ยวน้ำตาลไปสักพักน้ำตาลก็จะเป็นแบบนี้แล้วจ้ะ แต่บ่ทันได้ที่ดอกค่ะ ไปอีกจักพักหนึ่งจ้ะ เพราะว่าน้ำตาลยังเหนียวอยู่จ้ะ นี่ค่ะ อีกจักพักหนึ่งเนาะค่ะ ค่ะ น้ำตาลก็เริ่มได้ที่แล้วเนาะจ้ะเนาะ จ้ะเริ่มได้ที่เราก็ใส่กล้วยลงไปเลยค่ะ ใส่ไปหมดเลยค่ะ ใส่แล้วก็คลุกเลยค่ะ คลุกให้ทั่วๆนะจ้ะ คลุกกล้วยเข้าไป แล้วก็เบาไฟลงเลยจ้ะ ปิดเลยก็ได้ค่ะ จ้ะคลุกไปให้ทั่วๆค่ะ คลุกเข้าไปจ้ะ คลุกจนกว่าน้ำตาลสิเข้ากล้วยหมดเนาะจ้ะ นี่จ้ากล้วยฉาบยายน้อยก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ เดี๋ยวสิพามาชิมแล้วจ้ะ ว่ามันสิแซ่บนัวปานใด เด้อบัดนี้ เสร็จแล้วยายน้อยสิพามาชิมเบิ่ง กล้วยฉาบ ยายน้อยฝีมือยายน้อยนี่ค่ะ เป็นจั่งซี้จ้ะ เสร็จแล้วเป็นแบบนี้ค่ะ เป็นตาแซ่บตานัวบ่ค่ะนี่ มักกินอันใดก็กินเข้าไป กรอบดี ถ้าคนบ่มักใส่น้ำตาลก็บ่ต้องใส่ก็ได้ค่ะ แต่บ้านยายน้อยชอบกินน้ำตาลเนาะ ก็เลยต้องใส่ เด็กน้อยกินหวานเนาะ แซ่บอยู่ค่ะ สำหรับของหวานกินเล่นเนาะค่ะ ดีกว่าไม้ตีปากอยู่ค่ะ แซ่บ แต่ว่ามันมียายน้อยใส่น้ำตาลหลายไปจักหน่อย คนบ่ชอบหวานก็กินนำบ่ได้จ้ะ ครับ แต่ว่ายายน้อยมักกินหวานเนาะ ลูกๆ ก็กินหวาน ครับ กินกับกาแฟไหม ขมๆ หวานๆ ว่าซั่น คักขนาด มาเด้อจ้า คลิปนี้ยายน้อยก็ขอจบแค่นี้เนาะค่ะเนาะ